สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ตลอนทัวร์ตลอนธรรมสนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและดิฉันกุณธิดาชวนกุลนะคะนมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรมกุณธิดายังอยู่วัดไร่ขิงเหมือนเดิมเนาะ
เราเราออกจากวัดไร่ขิงบ้างดีไหมคะหรือหรือจะจะไปหรือจะอยู่จะอยู่หรือจะไปกันดีคะ
เจน <laughs> เอาเถอะไปสักทีนะ
เออ
เชิญเธอจะพาไปไหนล่ะ
พาไปกาญจนบุรีค่ะท่านจันทร์
ลองว่าให้ฟังสิ
ดีเจคนหนึ่ง ถูกถูกที่บ้านเนี่ยเขาแจ้งว่าเนี่ยหายตัวไป อย่างลึกลับ คาดการณ์ว่า น่าจะแบบ เป็นห่วงในชีวิตอ่ะอาจจะแบบถูกอุ้มอ่าถูกอุ้ม เกี่ยวกับชู้สาว แล้วหลังจากนั้นก็มีการไปเจอศพแล้วมันน่าอัศจรรย์ค่ะท่านจันทร์คือคนเนี้ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอ่ะก็ไปไปเก็บของป่าไปหาเห็ดไปอะไรแนวๆประมาณนี้ แล้วเผอิญเหมือนฝนฟ้ามันตกหรืออย่างเงี้ยแล้วเขาหลงทาง หลงป่าไม่ใช่หลงหลงทางหลงป่า ก็เลยไปเจอกับศพนี่แหละค่ะท่านจันทร์ หาเห็นว่าหายประมาณห้าวันได้น่ะ ถูกมัดมือไพล่หลัง จ่อยิงศีรษะน่าจะสักประมาณสามนัดได้ เสียชีวิต คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นเรื่องปมชู้สาวเนี่ยท่านจันทร์มองยังไงบ้างคะ
เรื่องปมชู้สาวเนี่ยเป็นที่น่าคิดเหมือนกันนะว่า ความรักความใคร่เนี่ย มันนำไปสู่ความแค้น
อืม
ความรักความใคร่นำไปสู่ความแค้น มันเป็นโทนเดียวกันเลยมันเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน
อืม
ความรักความใคร่ที่นำไปสู่ความแค้นจนถึงขนาดนำไปสู่การเข่นฆ่า
อืม
ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย มันเป็นนิยายเรื่องเล่ามาไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องแล้ว เนาะ
ค่ะ
ก็ถามว่าเป็นเรื่องเฉพาะเท่าที่ฟังคำบอกเล่าจากเธอนะแต่มาก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารเรื่องนี้แต่ประการใด เฉพาะเรื่องนี้ฟังก็เหมือนทิดแย้มมาแหละ
ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ฟังเหมือนกับเรื่องวัดไร่ขิงแทบไม่แตกต่างกันเลย
อืม อืม
คือมันมีที่มามันก็มีที่ไป สิ่งที่ปรากฏขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าจะต้องไปสู่ในวงจรแห่งความรักความใคร่ แล้วจบลงด้วยความแค้น
อืม
และนำไปสู่การฆ่าเนี่ย อาตมาก็ไม่เห็นเป็นเรื่องที่จะต้อง นำมาเป็นประเด็น ถกแถลง ให้เห็นถึงความคือเรากำลังพูดเรื่องธรรมดาเนี่ยกินข้าวแล้วอิ่ม ดื่มน้ำแล้วดับกระหายเนี่ยประมาณนั้นเลยละ
อืม อืม เพราะว่าเหมือน คนสมัยเนี้ยเขาจะมีอีกอาชีพหนึ่งอะท่านจันทร์ เรียกว่า entertain
คือหมายความว่าสร้างความบันเทิง สร้างความสุข
คือ คนนี้เขาเป็นดีเจใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าคนนี้เป็นดีเจแต่เหมือนกับ ฟังจากข่าวเหมือนว่า ถูกเรียกไป เป็นเด็กเอ็นด้วยไป entertain อะไรแนวๆประมาณนี้
ใช่ คือจริงๆเราต้องเข้าใจว่าความบันเทิงหรือ
เออ
entertain เนี่ย มันก็จะ เป็นไปกับคนที่ชอบ ชอบ entertain บางทีบางครั้งคนที่ entertain เนี่ยเพราะคนคนนั้นกำลังมีความเครียด คนคนนั้นกำลังมีความทุกข์ต้องการจะหลบออกมาจากความเครียด ลืมออกมาจากความทุกข์ ก็เลยมาหา entertain เป็นเครื่องช่วย แล้วคนคนนั้นเนี่ย อะไรอะไรก็ตามเนี่ย ในโลกนี้ entertain มันเป็นเพียงเครื่องระงับชั่วคราวเหมือนการฉีดยาชา สุดท้ายเขาก็กลับไปสู่อาการเจ็บป่วยเจ็บปวด หรือความทุกข์ที่มีอยู่แต่เดิม เพราะนั้นจึงไม่แปลกแต่ประการใดคนที่อยู่ในโลก entertain เนี่ย ก็กลายเป็นคนที่อยู่ในโลกของความโหดร้ายทารุณ อยู่ในโลกของความจริงไม่เช่นนั้นในทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่ตรัสไว้แล้วว่าพวก เอ็นพวก entertain เนี่ย เป็นนรกขุมปหาสะ
อืม
คือหมายความว่านักแสดง นักร้องหรือนักให้ความบันเทิงเนี่ย ดูเหมือนดีนะที่ทำให้คนมีความสุขในขณะนั้นๆ
ค่ะ
แต่ทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า คนพวกนี้ตายไปย่อมไปตกนรกขุมปหาสะ เราเรียกว่าปหาสะนรก แสดงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรง รู้ลึกว่าใน entertain จริงๆแล้วเนี่ย มันมี ผลข้างเคียงที่นำไปสู่ความทุกข์ ในความรักในความสนุกสนานเนี่ย
อือฮึ
มันนำไปสู่ ความรู้สึกตรงกันข้ามกับความสนุกสนานคนที่มีความสุขมากเนี่ยเวลาสูญเสียความสุขก็จะมีความทุกข์มาก แต่พระเนี่ยถูกสร้างมาไม่ให้มีความสุขมากไง
อืม
พระไม่ต้อง entertain พระไม่ต้องไปมีใครมาคอย มาคอยทำให้เกิดความเพลิดเพลินยินดี แค่ฟังเสียงเนี่ยรีดริ่งเรไรก็ร่ำร้องเพราะพร้องเพลงป่าวนาสันอยากจะอยู่ถิ่นนี้ทุกวี่วันเป็นเพื่อนกันกับป่าที่น่ารัก
ธรรมชาติ
กบเขียดเอียดออดก็พลอดพร่ำคืนค่ำใครๆก็ไหลหลับ วันคืนเคลื่อนคล้อยก็ลอยลับชีวิตก็หายวับกับคืนวัน นี่คือชีวิตแบบพระแบบอาตมาเนี่ยอย่างอาตมาเนี่ยอาตมาไม่ต้องมี
อืม
entertain เลย อาตมาก็อยู่ยังมีความสุข
อืม
คุณเคยได้มีโอกาสทำงานร่วมด้วยกับอาตมามาหลายรอบแล้ว คุณเห็นอาตมามีความรู้สึกเหี่ยวเฉาเศร้าหมองบ้างไหม
ไม่นะคะ
ไม่มีเลยนะ
ใช่ค่ะ
คุณเห็นอาตมามีความรู้สึกซึมกระซือกำลังคิดมากกำลังวิตกกังวลกับเรื่องหนึ่งเรื่องใดอยู่บ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย เพราะอาตมาเนี่ย entertain ตลอด โดยที่ไม่ต้องมีใครมา entertain นะ คืออาตมาอยู่กับความสงบ
อืม
แล้วนัตถิสันติปรังสุขขังเนี่ย ความสุขยิ่งกว่าความสงบไม่มี
ค่ะ
แล้วอาตมาก็มีชีวิตอยู่โดยที่ ไม่ต้องมีใครนะมาเติมเต็ม ให้กับชีวิตของฉัน เพราะว่าฉันสามารถเติมเต็มจิตใจของฉันด้วยตัวของฉันเองตลอดเวลา เนี่ยเวลาท่านจันทร์ มีโทรศัพท์มาเนี่ยโปรดสังเกตว่าบางทีคนโทรศัพท์มาท่านจันทร์ก็เปิด speakerphone เฉยเลยให้คนอื่นได้ยินร่วมด้วย โดยที่ไม่กังวลว่าใครจะโทรมาคุยเรื่องส่วนตัวส่วนตัว
อืม
อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เพราะนั้นขอยืนยันว่า ชีวิตแบบ entertain เนี่ยมันจะจบลงด้วย ความเศร้าหมองโศกสลด หรือจะใช้คำว่าโศกนาฏกรรมอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
อืม
มันเป็นเรื่องน่าเห็นใจ
ค่ะ
เพราะนั้นศพที่หายไป คนที่สูญ ไปหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ตราบใดที่เรายังปล่อยให้มนุษย์เราเนี่ยอยู่ในโลกของ entertain เนี่ย ใน entertain มันมีการปรุงแต่งเกินจริงด้วย เนี่ยเสียงเพราะก็ให้เพราะเกินจริง แม้กระทั่งในแวดวงดาราก็สวยเกินจริงเนาะ
อืม ค่ะ
เวลาพูดผ่านโทรศัพท์ กระซิบกระซาบก็ดูโอ้โห มันเกินจริงในโลกความเป็นจริงคุณพูดจาน่าฟังขนาดไหนซะที่ไหนล่ะ คุณดึงดึงดูดทางเพศขนาดนั้นซะที่ไหนล่ะ บางทีคุณก็ตวาดแหวเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
อืม
ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีสักหน่อยแต่เวลา
ค่ะ
entertain เนี่ย ก็คือการหลอกซึ่งกันและกันนั่นเอง
ค่ะ ชัดเจนค่ะ
คุณพอจะเข้าใจไหม
ค่ะ
พอหลอกซึ่งกันและกันในที่สุดพอรู้ความจริงว่าฉันถูกหลอก ก็จบลงด้วย ด้วยความแค้นความรักความใคร่นำไปสู่ความแค้นเป็นเรื่องธรรมดาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล
นมัสการค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ